เอา โอ้ ครับ สวัสดีครับ โอ้ มาครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันครับ FC ครับ นี่ อันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวที่อู่ช่างเตี้ย อันช่างเตี้ยมา โอ้ ทีมงานกินอิ่มกันแล้วยังนี่ ทำงานด้วยกันกินก๋วยเตี๋ยวไม่คอยกันเลยนี่
มาคุยกันก่อน ทำไมมัน
อะไรแบบไหนกับผม
ทำไมมันลำเอียงอย่างนี้
ลำเอียงแบบไหน
ผมขับรถเนี่ย ผมสังเกตดูทุกเที่ยวเลย
ทำไม
รถเจ้าของใส่น้อยกว่าเขา
<laughs>
ไม่เอานะ
ผมว่าแล้ว
อย่าทำแบบนี้
ผมว่าแล้ว <laughs> ไอ้บางทีมันก็เยอะ บางทีมันก็น้อย ทุกคันนั่นแหละ
ไม่ ผมสังเกตดูหลายเที่ยวแล้ว หลายรอบแล้ว นี่ว่าจะคุยตอนกินข้าวนี่แหละ
ผมว่าแล้ว ผมว่าเดี๋ยวคอยดูเด้อ เดี๋ยวต้องมีว่าใส่น้อยหักตังค์อะไรแบบเนี้ย
รถคนอื่นนี่เยอะ มีคันเดียวแหละ ข้างหน้าไม่ค่อยมีดินเลย ไม่เอา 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 รู้อยู่ว่ารถเจ้าของอ่ะ แต่ขับแมคโครอะ ใส่ให้มันเต็มเต็มเหมือนเขา
มันเต็ม เที่ยวไหนก็ไม่สัง ไอ้เที่ยวที่ก็ใส่เต็มทำไมไม่ดู ดูแต่ไอ้ใส่ไม่เต็ม
ถอยตีนขึ้นไปเทวะ
สินิด
ครับผม
อร่อยไหม
อร่อย
ทำไมไม่คอย ฮะ
คอยแล้ว เดี๋ยวมันเส้นมันจะอืด
โอ้ย เหงื่อแตกพลั่กเลย
อ๋อ กูจะหยิบให้
นี่ ดู ไม่พูดไม่จาเลย เห็นเขาว่าใส่น้อยกว่าเขา
ไอ้รถไม่พอจะติดก็เอาปุ้งกีโรดันเลยไหม ลำเอียงเกินนะ รถเอง
ไม่ รอบมันเร็ว กลัวมันขึ้นไม่ไหว เตรียมที่จะส่งตูด
พื้นเรียบๆ ไหม เอาปุ้งกีโรดันเลย ว่าประหยัดเกิน ประหยัดเกิน
รถไหน
น่ะ 7E อ่ะ
อ๋อ เวลารถเขา
ไอ้พื้นเรียบๆ ไม่ ประคองไว้เลย เตรียมสะกิดรอนี่ มารถแดงตรงแล้วเลย
ขนาดนี้เลย
รถมันรอบเร็ว
ใส่ดินก็น้อยกว่าเขา แล้วก็ยังอาศัยแรงแมคโครช่วย เบาแรงเวลาออกตัวอีก
จับแล้วนี่เขาน้ำมันแมคโครนี่
รถรอบเร็วก็เลยต้องส่งตูดหน่อย
นี่แหละ มันลำเอียงกันชัดๆ เลยแบบนี้
รถคนอื่นนี่ให้ขึ้นเอง รถเขามีแต่แรงแรง
เวลาวางดินเนี่ย รถเรานี่ วางแค่ไม่รู้สึก รถเรานี่
ใช่ไหม
เกาะเนี่ยกระเด็นไปเกาะนู่น โอ้ ไอ้เจ้าวัว โต
โอ้
โตมาตรฐาน
โอ้ <laughs> สินิดเจอไปก้อนหนึ่ง ยังไม่ได้วางเมื่อกี้เลย ดินหลุดเลย
มาดู
ดินหลุด หลุดออกไปจากกี่อะ ก็ก้อนยังใหญ่ด้วยดาดา โอ้ ทีมงานกินก๋วยเตี๋ยว กิน โอ้ คนหนึ่งอิ่มแล้ว <laughs> อ๋อ อันนี้ของใครเหลา
ของพี่ชายแหละ
อ๋อ โอ้ มัวแต่ โอ้ มาเดี๋ยว ลืมกินก๋วยเตี๋ยวดิ
ดีนะสั่งเส้นหมี่อ่ะ
นั่นแหละ มาครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ จี
เอาไหนข้าวเหนียวอ่ะ เมื่อเช้าให้ไปห่อหนึ่งอ่ะ
เย่ให้ใคร ฮะ
เขาไม่เอา เขาบอกเขากินแล้ว
เขาก็กินมาจากบ้านเลยดิ แล้วใครกิน
อยู่รถ
เออ เอาไว้กินตอนเย็นไป
โอ้ นี่ก๋วยเตี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ
ทำไม
ได้เยอะอ่ะ
บอก
นู่น
ไม่วันอื่นเลย
เก็บกินตอนเย็นไหม ใส่ถุง
ได้นะ
โอ้ กินข้าวเที่ยงเสร็จนี่ จอจะวิ่งอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราจะทำทางให้มันชันกว่านี้ครับ เราจะขึ้นแบบชันๆ ไปเลย อันนี้มันไม่ชัน ไม่เอาหม้อกลับบ้านอ่ะ
ตอนเย็น
ฮะ
หม้อกระจานล้างแล้ว
ล้างแล้ว
กินกลางฝนอยู่เมื่อคืน
<laughs> โอ้ย ฝนนิดเดียวเนาะ ฝนปรอย
ๆ ตักรถเล็กๆ มาตัก ราคา 200 บาทอย่างใช่ไหม อันนี้มันเล็กๆ เดี๋ยวชันกว่านี้นะ
ฮะ
ให้อยู่กี่ร้อยเลย
แหม นั่นแหละ เดี๋ยวจะโกย จะโกยแล้วก็ไปให้ขึ้นนั่นแหละ แล้วขี้เกียจยกแขนมันสูงเกิน มันกินน้ำมัน
นี่รถที่ไหนกินลาบกินก้อย
ก็นั่นแหละ กลัวมันจะหิวกินลาบกินก้อยนี่
ปลาก็ไปจอดร้านลาบ
<laughs> ทีมงานมาพร้อมแล้ว แต่คนขับยังไม่พร้อม ยังไม่ย่อย ไอ้ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เรียงเลย
เน่าแล้ว2 วันแล้ว
เดี๋ยววันนี้เรา จะเสร็จไหมตรงนี้ไม่เสร็จแล้วมั้ง
ไหนกี่โมงพี่ชาย
ฮะ
5 โมง
5 โมง เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆลูกเพ่ไม่ต้องห่วง ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ17 16 17เที่ยวอ่ะ ได้อยู่16 17เที่ยว ถ้าวิ่ง ได้ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็เหลือ แต่ถ้าได้ต่ำกว่านี้ไม่เหลือแน่ <laughs> จ้างคน
ได้แต่
ได้แต่คนขับ ได้แต่น้ำมันกับคนขับ ค่าสึกหรอไม่ได้
ตอนบ่ายก็เตรียมตัวร้อนเนอะ
นี่ร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แอร์ก็ไม่ตัดนะ
เอ๊ะว่ามันข้างในมันไม่เย็นเนี่ยมันเคยตัดป่ะมันตัดแต่ตอนเช้านั่นแหละ
ไม่เอา สีฟ้านะผ้าม่านมันข้างกว่าบ้านใช่
ฟิล์มมันหนาจนแต่มันแอร์มันไอ้นั่นคอมมันล้า คอมมันทำงานไม่ไหว
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตรงข้างบนหัวไหมไอ้ครูอ่ะไม่ได้ติดฟรีนะเออนั่นแหละร้อนตรงนั้นแหละ
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ทำงานขับแมคโครก็มีแต่ถ่ายรถจอดนี่แหละ นี่ ก็เพิ่งมาจะกินข้าวเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้บ้านปิงเตี๋ยวครับบ๊ายบายครับ